ต่อไปเชิญนางสาว Yanathicha ตามด้วยท่านสมบูรณ์สารัมนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน Yanathicha Buapuean สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันจะขอหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวสวนลำไยค่ะ หลายท่านคงทราบดีนะคะว่าเราถูกระงับการส่งออกลำไยไป 66 ล้งนะคะ เนื่องจากว่าทางการจีนเนี่ยตรวจพบเพลี้ยแป้งปนเปื้อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยก็ได้แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวสวนก็ตกอกตกใจไปตามๆกันนะคะท่านประธาน แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทำให้เราต้องคิดว่าเราจะแก้ปัญหา ของเกษตรกรชาวสวนลำไยอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะคะ ตั้งแต่ดิฉันเป็นสสมาดิฉันก็รับเรื่องร้องเรียนเรื่องเหล่านี้มาตลอดนะคะ จึงอยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรชาวสวนลำไย อย่างยั่งยืนทั้งต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำหมายถึงตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการตลาดค่ะ ในส่วนของการผลิตนะคะ ก็อยากที่จะให้ดูแลในเรื่องของการควบคุมคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่มีปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เราแบนสารคลอริไพฟอสนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ กำจัดแมลงนะคะ อยากให้ช่วยดูค่ะว่ามีสารทดแทนไหม ราคาเท่าไหร่ต้นทุนจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรนะคะ ในส่วนของพาณิชย์ค่ะ อยากให้ท่านทำงานเชิงรุก ไม่ผูกติดกับตลาดจีนเพียงตลาดเดียวนะคะ เร่งหาตลาดใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนลำไยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดิฉันมีข้อเสนอระยะสั้นเกิดจากการลงพื้นที่นะคะ ก็คือว่าให้เยียวยาผลกระทบให้กับเกษตรกรนะคะ จะให้ไร่เท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วก็สิ่งที่เกษตรกรขอร้องมานะคะ ในเรื่องของการพักชำระหนี้ทั้งต้นและดอกค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าธกสนะคะ แต่ไม่ได้พักชำระหนี้ให้กับลูกค้าสหกรณ์ค่ะ ซึ่งลูกค้าสหกรณ์เนี่ยก็ร้องเรียนดิฉันมานะคะ ว่าได้รับปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้รับการพักชำระหนี้ด้วยนะคะ ระยะยาวอยากให้เร่งช่วยแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ ทั้งในส่วนของการผลิตและการตลาดค่ะ ก็ฝากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ดูแลพี่น้องชาวสวนลำไยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ